ไปอีกหนึ่งคันนะฮะกับการ wrap ชุดใหญ่ และคันนี้จัดเต็มจริงๆทำทุกอย่างทำทุกอย่างยัน wrap สีเลยนะฮะคันนี้ก็เป็นนะฮะ Ultra Matte AMG Grey นะฮะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเขาก็จะออกมาเป็นแบบ ดำเทาดำนะฮะแล้วก็ สีเขาจะออกเหลือบเวลาโดนแสงนิดนึง นะฮะมีกิมมิคของเขาในตัวสีอยู่แล้วนะฮะแล้วตัวนี้เพื่อนๆไม่ต้องกังวลเลย พอ wrap ออกมาปุ๊บนี่ออกมาเป็นรถใหม่ไม่พอ แถมรับประกันสามปี สามปีหลุดลอกล่อนซีด นะฮะ เข้ามาเลยเราเคลมให้แต่ไม่เกี่ยวกับอุบัติเหตุนะอันนั้นเป็นหน้าที่ของประกันแล้วก็เอา trick ความรู้ไว้นิดนึงนะสำหรับเพื่อนๆที่ wrap สีนะฮะหนึ่ง คันนี้เป็นสีเดิมก็เป็น grey อยู่แล้วแต่ไม่ใช่ AMG ตัวนี้นะฮะก็ไม่จำเป็นต้องแจ้งเปลี่ยนเพราะมันอยู่ในโซนเทาดำเหมือนกันมันเป็น grey เหมือนกันนะฮะสองเวลาเพื่อนๆกลัวว่าประกันจะไม่รับผิดชอบก็แค่แจ้งกับบริษัทประกันนะฮะของของรถคันนี้ว่าเราต้องการสลักหลังเพิ่มแล้วก็เอาใบเสร็จเนี่ยไปแจ้งสลักหลังเพิ่มนะฮะเพื่อที่ให้ประกันคำนวณเบี้ยออกมาใหม่นะฮะก็แล้วแต่ละบริษัทนะฮะว่าเขาจะ cover ให้ที่เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ต่อปีนะฮะแต่ที่ฟังจากลูกค้ามาก็ไม่ได้แพงมาก ก็คิดว่าเพิ่มแค่หลักพันนิดๆนะฮะก็น่าจะ cover แต่แล้วแต่บริษัทนะบางบริษัทก็ไม่ยอมให้นะเรื่อง wrap นะฮะก็ไปดูกันไปดูกันนะฮะต้องลูกค้าต้องโทรเช็คเอง ใครมีข้อมูลสงสัยอยาก wrap นี่หรือจะ wrap เป็นนี้หรือจะเป็น wrap สีชมพูแบบนู้น
มามาดูรายละเอียดงาน
อ่ะพามาดูหน่อยอ่ะ นี่เห็นไหมกันชนไม่มีตัดต่อนะฮะเป็นชิ้นเดียวกันหมด แล้วดูเบ้าเซ็นเซอร์ เห็นไหม เจาะเป็นเซ็นเซอร์ให้เรียบร้อยอันนี้ก็มี wrap นะกันรอยเหมือนกัน ทั้งตัวเซ็นเซอร์แล้วก็เซ็นเซอร์ไม่ได้ร้องไม่แจ้งไม่เตือนอะไรนะฮะแล้วก็แล้วก็เว้ารูให้ออกมาเป็นเซ็นเซอร์ให้เห็นชัด นะฮะเบ้าหูลากเห็นไหมเก็บเนียน ตรงนี้เราไม่ตัดต่อนี่เห็นไหม
ชิ้นเดียวนะชิ้นเดียว
เป็นชิ้นเดียวกันเห็นไหมไม่ตัดต่อนะปกติเขาจะตัดต่อกันนี่เราไม่ตัดนะฮะ แล้วก็นี่การเก็บขอบเห็นไหม เข้าขอบกันชนขอบแก้มนะฮะขอบฝากระโปรงเห็นไหม ดูเป็นสีเดียวกับตัวรถขอบกันชนบน นะฮะโลโก้นะฮะว้าไว้เซ็นเซอร์ต่างๆไม่ตัดต่อนะฮะไม่มีการต่อทุกชิ้น เป็นผืนเดียวกันหูกระจกเห็นไหม ชิ้นเดียวกันหมด ไม่มีรอยตัดต่อเห็นไหม รัดเข้าไปเป็นสีเดียวกันหมดเลย จบนะฮะอ่ามาว่างมือจับ บางมือจับก็เนียนเห็นไหมฮะเป็นหลุม ลงไป จบเลยเนียนทุกจุดนะฮะเพื่อนๆไม่ต้องกังวลแม้แต่หางหลังนี่หางหลัง หางหลังเราก็ต้องถอดออกมา ถอดออกมาแล้วก็ wrap ฝากระโปรงก่อนแล้วก็ถึงจะ wrap หางหลังใหม่เห็นไหมฮะ หางหลังก็จะเนียนออกมาแบบนี้เลย นี่ ฝาถังฝาถัง อ่าพามาดูขอบประตูนะฮะคันนี้ไม่ได้ติดตั้งแบบ full wrap นะฮะส่วนใหญ่แล้วการติดตั้ง wrap พื้นฐานเขาก็จะเว้นตรงประตูไว้นี่เห็นไหม อันนี้ เรียบร้อยแล้ว ขอบก็แทบจะกลืนกันไปเลยเห็นไหม ตัดขอบมาคมเป๊ะนะฮะนี่ อันนี้ไม่ใช่ full wrap นะต้องบอกก่อนนะทำไมไม่ wrap ข้างในเดี๋ยวมีดราม่าอีก นะฮะ โอเคก็จบฮะสำหรับ ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม ทำไฟฟื้นฟูสภาพโคมและรวมไปถึงการ wrap เปลี่ยนสีนะฮะกล้อง ดี วี อาร์ หน้าหลังเราก็มีนะฮะไม่ต้องห่วงใครมีข้อมูลสงสัยโทรเลย ศูนย์ แปด หก เก้า สี่ สี่ หนึ่ง หก เก้า แปด หรือจะเข้าไปดูผ่านทางแฟนเพจ Facebook ก็ได้ครับพิมพ์คำว่า UAM Garage ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียนะฮะเรามีครบทุกช่องทางใครอยากทำอะไรไม่ว่าจะติดตั้งจอ Android รถยุโรปจอ Android รถธรรมดารถตู้ภายใน นะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือ แผนกใหม่เราเปิดเรียบร้อยนะฮะคือเคาะตัวถังและสีคันนี้คันนี้คือเราเคาะลักยิ้มให้เรียบร้อยด้วยนะก่อนจะ wrap นะฮะรวมไปถึงเคลือบแก้วด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องกังวล ใครมีข้อมูลสงสัยก็โทรเลย ศูนย์ แปด หก เก้า สี่ สี่ หนึ่ง หก เก้า แปด